เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Cleaning Reville ซึ่งช่วงนี้ผมก็ได้งานเป็นเอ่อพนักงานเก็บขยะนะฮะ ผมคิดว่าเราไปทำความสะอาดตามบ้านพวกเนี้ยมันนะมันมันดูแบบว่าอันตรายไปหน่อย ดูว่าบ้านนั้นมันมีประวัติอะไรบ้างนะ ผมก็เลยเลือกแบบว่าไม่ต้องเข้าไปในบ้านใดบ้านหนึ่งฮะ ไปดูแลเมืองเมืองหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าบ้านมันหลอนอะ ดูเมืองน่าจะโอเคกว่านะ ไปเราไปเริ่มเก็บขยะเลยดีกว่าครับ ลุย Redville หนึ่งเก้าเจ็ดหก โอ้โห สมัยไหนวะเนี่ย ย้อนยุคเลย โอเค โอ้โห บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศสุดยอดมาก นี่รถทำงานของเราใช่ไหม ว้าว โคตรเท่เลยวะขับรถได้ด้วย เอออย่างนี้เดี๋ยววะ แล้วเราทำคนเดียวเหรอเนี่ย เปิด อ๋อ อ๋อ นี่ บีบขยะ แล้วเราไม่มีเพื่อนร่วมงานเลยเหรอ โอเคตรงนี้ผมเห็นขยะสองอัน โอเค มา ไปกัน ไป อุ้ย อ๋อ มันดูด มันดูด นี่เก็บได้ไหม ผมวิ่งได้ด้วย อ๋อ ต้องเข็นไปเลย โอเค สวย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  เข็นมาแล้วจ้า อ่ะ เราต้องไอ้นี่ก่อนเหรอ ทำให้มันว่างก่อน อ้าวแล้วมันทำพร้อมกันไม่ได้เหรอเนี่ย อ๋อ อันนี้มันเยอะ มันก็เลย ต้องเอาอัน ข้างในออกก่อน อ๋อ อันนี้มีบอกเหรอว่าเหลืออีกสามถุง โอเค เหลือขยะอีกสามถุงครับ อ้าวเรียบร้อยผ่าน ทำไมเสียงผ่านแล้วมัน <laughs> เก็บขยะเสร็จแล้วมันน่ากลัวจัง ขนลุกหน่อยๆ ไป พร้อมละ แล้วเราทำงานคนเดียวเนี่ย ปกติมันต้องมีเพื่อนร่วมงานไม่ใช่เหรอ คนหนึ่งขับรถ คนหนึ่งเก็บขยะ เฮ้ย อ๋อ <laughs> ตกใจ เปิดเพลง Doppler Growth Production นี่คือผู้พัฒนา ตู้ตึงตึงตึง เสียงเหมือนนาฬิกาปลุกเลย โอเคเลี้ยวซ้ายเข้าโค้งเราต้องเข้านิ่มๆ ปี๊ด โอเค ทางสะดวกทางสะดวก จริงก็ชิลดีนะ ขับรถกลางคืนแต่ว่า ชิลๆยินดีต้อนรับสู่เรดวิวโอเคเรามาถึงเมืองเรดวิวแล้วครับ กันนะตรงนี้ปิดถนนไปไม่ได้ เราต้องมองหาขยะนะครับ โอเคแล้วผมเจอไง แล้วผมเจอแล้วไง โอเค ขอดูรอบๆก่อนนะ บรรยากาศมันวังเวงวังเวงไม่รู้ <laughs> เอออย่านะ เรามาทำงานชิวๆทำงานที่สุจริตนะฮะเราไม่ต้องกลัวอะไร โอเคสามถุงเหมือนเดิม โอเคกลับพื้นที่เดิมครับ เพื่อความเป็นระเบียบ ก็เหงาอยู่นะ ปกติ ชุมชนมันก็ต้องแบบว่ามีคน นี่หน่อย คนแบบว่าแบบว่านอนดึกอะไรพวกเนี้ย มันน่าจะ ไม่เงียบขนาดนี้ เนี่ยเสร็จ ปิดถัง ไป ข้างหน้าผมมีอีกถุงนึงฮะ อ๋อสองถุงเลยตรงนู้นตรงอันนึงแล้วก็ตรงนี้ครับ ไป เอ่ออ๋อนี่ไงทางไปต่อเราต้องเก็บขยะมาก่อนถึงจะไปต่อได้ในสองถุงซึ่ง เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว อ่ะลืมเปิด อันนี้มันคืออะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่จังไอ้ <laughs> ไอ้ ท่อกับน้ำเนี่ย ปกติผมเห็นอันเล็กๆเพียวๆเรียวๆ สวยเออ ทำงานต่อครับ ชิวๆเลยครับโอ้จังหวะนี้ รู้สึกสบายใจกว่าไปทำงาน ทำความสะอาดบ้านนะ <laughs> ไม่ต้องไปนี่เลย ดูมัน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงหมาเหรอ เฮ้ ไฟตรงนี้เป็นอะไร โอ้โห เหมือนโดนเซตฉากไงไม่รู้อะ <laughs> โอเคไปกัน แล้วอยู่ๆก็ขนลุกขึ้นมา โอเคเราบีบแล้ว เฮ้ย ต้องตามช่างไฟมาซ่อมไฟหน่อย ไม่ได้นะ ตรงนี้โอเคข้างหน้ามีสอง เหลือแปดครับตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ <laughs> ตกใจหมดนึกว่าอะไรซอสมะเขือเทศ แม่ ใครทำหกไว้เนี่ย อุ้ย ไม่ได้นะ คนเข้าใจผิดนะ เออ เก็บขยะกันฮะ ค่ำคืนนี้ มีดวงดาว อ่ะ แล้วก็นึกว่าเลือดไข่ ที่ไหนได้ <laughs> เห็นนะ เห็นทางไหนวะ ไป ไป สวยโอเคเดี๋ยวบีบรอเลย กลับมาแล้วก็ได้ขึ้นรถกลับไปเลยนะ โอเค ตอนนี้ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรแปลกนะฮะ มีแปลกแค่ไอซอสมะเขือเทศเนี่ย ยังโอเคอยู่ จะทำงานคนเดียวในตอนคืนอย่างนี้ก็เถอะ ก็ชิลดีฮะ <laughs> แบบว่าไม่ต้องไปสุงสิงกับใคร งานก็ไม่หนักครับ ชิวๆ เหมือนขอบเขตงานเรามีแค่ในเมืองเรดวิวนะฮะ นะดูดูเหมือนเมืองก็จะไม่ใหญ่มากแล้ว โอเค ข้างหน้ามีอีก ห้าถุงนะฮะ ลุย ได้ไปแล้วนะเอ้ย เอ้ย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 เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆตอนแรกมันไม่มีเหมือนมีคนแต่ว่าเพิ่งมาทิ้งเลยไปแล้ว นะเอ้ย โอ้โหมาจากมุมมืด มาจากมุมมืดอย่างงี้ ในถุงมีอะไรไหมเนี่ยดึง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  ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สี่สิบสี่นะฮะ ปกติทิ้งขยะก็ต้องทิ้งตอนเย็นๆค่ำๆไม่ใช่ตอนนี้ฮะ ผมไม่ได้ตาฝาดเมื่อกี้ มันเหมือนมันมีอะไรขยับตรงไอ้นั่นน่ะไอ้ ซอยนั่นน่ะ โอเคผ่านละ ไม่ใช่ กลับมาทีมีคนนั่งข้างๆแล้วนะ อย่านะอย่านะ โอ้ย เสียว <laughs> ในข้างหน้ามีถุงหนึ่งโอ้ ติด เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเสียง เมื่อกี้เหมือนมีเสียงใครเหยียบกิ่งไม้อะ หาแล้วในป่านี่เหรอ อย่าเด้อ โอ้ยเอ้ยอันแน่ ใครว่า ใครว่าพีอยู่ๆท่อก็ปิด อยู่ๆท่อก็ปิด เหลืออีกสามถุงก็คือหนึ่งถังโอเคครับ หนึ่งงานแล้วก็เสร็จแล้ว อดทนไว้พ่อหนุ่ม ไม่น่ามีอะไรนะ ปลอบใจตัวเอง มาทางครับ <laughs> เริ่มระแวงละ ไปต่อกันเลยต่อเลยน่ามีหนึ่งถัง แล้วก็เอ้ย เฮ้ยมีจดหมายด้วยเหรอ ใครทิ้งจดหมายให้เราไปเนี่ย พวกมันซ่อนตัวจากคุณเหรอ ใครพวกมันไหน และใครส่งจดหมายมา เอาละ ทำไมแค่อ่านจดหมายแล้วขนลุกได้วะเนี่ย โอ้โห เกม เขารู้ว่าจะทำยังไงให้เรารู้สึกกลัวได้ โอ้โหแล้วไง ตอนนี้ไม่ป้ายมันเบี้ยวเนี่ย โอ้โห แล้วขยะเต็มพื้น เมืองนี้มันอะไรกันเนี่ย มันตองพื้นทั้งนั้นเลยเนี่ย ทำไมไม่ทิ้งในถังครับ โอ้โห ไอ้จุ๊บปุ๊บปุ๊บมันแน่แน่ แล้วก็ประตูจะเปิดแกล้งเราซะอีก ท่ออีกแล้วเหรออาจารย์เอไม่มี พอเรากลัวแล้วเราจะเริ่มพูดมากอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เราใกล้เสร็จงานแล้ว เร็ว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 อ้าวอ้าว <laughs> แมว โอ้โห ตกใจแล้ววิ่งเข้าใส่เราด้วยนะ ไปไหนแล้วอ่ะแมวเอ้ย <laughs> ไปดีกว่า เร็ว แอบขึ้นรถเรามาปะเนี่ย ไม่นะ จดหมายแล้วเหรอ ไหนดูสิ จดหมายใครใครส่งถึงเธอ โอ้ นายเก่งมากเรื่องนี้ นายทำงานเก่งมากเหรอ ใครอ่ะ มีใครมาแอบตามดูเราอยู่ปะเนี่ย ไป <laughs> ขึ้นรถที่ไรต้องเช็คเบาะข้างทุกทีกลัวมีคนมานั่งด้วย แล้วใครทำถังขยะร่วงเนี่ย โอ้โห เราต้องมานั่งเก็บทีอัน อุ้ย แล้วเราอันนี้ได้ไหม เฮ้ย มีดเหรอ เฮ้ย แปลกๆละ หมู่บ้านนี้มันแปลกๆละ มันถึงมีมีด มันจะมีฆาตกรอยู่ในนี้ไหมเนี่ย ตั้งแต่ซอสมะเขือแล้ว อ๋อ คนทำกับข้าว เชฟแน่เลยหมู่บ้านนี้ ต้อง มีคนเป็นเชฟอะเยอะแน่เลย ซอสมะเขือทั้งมีด ไปดีกว่า <laughs> อย่าโม้มากไปดีกว่า ทำงานให้มัน เสร็จไป อีกแล้วเหรอ ไฟกระพริบอีกแล้วเหรอ โอ้โห แล้วเสียงดนตรี ฮันแน่ อ่านจดหมายแล้วสิ อ๋อ นายเก็บความลับเก่งนี่ ความลับอะไร ผมเก็บความลับตอนไหน พูดถึงอะไร พูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย ไม่นะ ไม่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  โอ้ เอ้าอยู่ก็ไฟดับ เอ่อ ฮัลโหล เฮ้ย ไฟดับทั้งเมืองเลยเหรอ โอ้โห มาดับอะไรตอนนี้ มาดับอะไรตอนนี้ทำงานวันแรกก็เล่นดูแล้วเหรอ <laughs> จดหมายอะ ดูสิ มันต้องมีคนมาแบบว่าติดตามเราแน่เลย คอยดูแล้วก็ส่งจดหมายมา โกหกเพื่อนกับครอบครัวเหรอ ไม่ถึงเราอะเหรอ ไม่รู้ชีวิตเราตั้งแต่ตอนไหนแบบ ไม่รู้ชีวิตเราตอนไหนเนี่ยฮะเป็นใครเนี่ย โอ้โหข้างหน้าก็ไม่ต่างกัน <laughs> โอ้ โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอ เห็นใจคนทำงานหาเช้ากินค่ำบ้างนะ ไอ้พวกนี้ มีจดหมายอีกแล้วใครส่งถึงฉันเนี่ย พวกเรารู้ความลับของแกทั้งหมด ความลับอะไร ไปรู้ได้ไง เราเราเคยรู้จักกันเหรอ โอ้โห เอ้า เอ้าเสียงกระจกแตก ในถังนี่เหรอในถุงนี่เหรอ เฮ้ย เอ้า ใครทำเนี่ย แก๊งปลาหิน เอ้า <laughs> ปลาซอสมะเขือเทศเข้ามาเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้โหเอ้ย เอาล็อกแหละให้ผมอยู่อย่างสงบ ทำงานของผมไป ต่างคนต่างอยู่ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เอ้า โอ้โหหนูเฮ้ย อู้แต่ละอย่างเนี่ยนะ จดหมายอีก ในควรเลขมือแล้วนะ มันเริ่มจะ เลด ความหมายมันคืออะไรล่ะเลด ไปถึงเลือดหรือเปล่านะ เหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่า จะหมดแล้วหรือเปล่า อะไร เอ้ยเอ้ยมันมันแดง เออ ไปแล้วไปแล้วมาอยู่แล้ว โอ้โห เฮ้ย เสียงกรี๊ด เสียงผู้หญิงกรี๊ด เอาละ มีใครเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้มันจะอยู่ข้างหลังนะ แต่ว่าเราขับผ่านมาแล้วอ่ะ โอ้ย งั้นเราต้องไปต่อแล้วล่ะ ไม่มีทางเลือก เราจะไม่ทำร้ายนาย แต่เราต้องการนาย ชิบหายละ ให้เราไปทำอะไรเนี่ย หรือว่ามันอยากให้เราเป็นคน เก็บศพ ทำลายหลักฐานอะไรพวกเนี้ยหรือเปล่า นี่อาจจะเป็นฆาตกร ฆาตกรนะ จากการคาดเดาของผมนะ ไม่น่าใช่ผีละ แต่ว่าไอ้ที่โผล่มานะมันจะเป็นผี หรือว่าผีมันเป็นฆาตกร ฆ่าคนแล้วให้เราทำลายหลักฐานเหรอ อย่างนั้นหรือเปล่า ไอ้ในถุงขยะนี้มันมีอะไรบ้างก็มาดูเลยเนี่ย ตอนนี้สองแล้วก็ตรงนั้น เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ใครอยู่บนรถ เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แต่มันไม่มีข่าวเลย ผมว่าแล้วไอ้พวกนี้เป็นฆาตกรแน่เลย แล้วมันจะให้เรา เป็นคนทำลายหลักฐานแน่เลย ไอ้พวกนี้นี่ อยากใช้งานเรา เพื่อทำงานสกปรกของมัน โอ้โห เสียงขยะ เสียงเวลาบีบขยะนี่มันเหมือนว่าบีบ ชิ้นส่วนมนุษย์ เปล่าหรือผมคิดเอง เมื่อไรคืนนี้จะเช้า เฮ้ย หมดแล้วเหรอ โอเค เฮ้ย เหมือนเรากลับมาที่เดิมแล้ว ตรงนี้เป็นรั้วปิด โอเค โอเค ไปแล้ว เฮ้ย นี่ไงทางเข้า โอเค goodbye ลาก่อน เลดวิว ใครจะอยู่ก็อยู่ ไก่ปู ว้าว ว้าว เอี๊ยด โอ้โห ทางโค้ง ลืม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  ไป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  เอ้า เอ้า เฮ้ย อ๋อ มันต้นไม้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าคราบเลือดติดต้นไม้ อุ้ยระแวงกันหมดแล้ว ระแวงกันหมดแล้ว อ้าว ใครมาวิ่งตัดหน้าวะเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยมือเปื้อนเลือด โอ้โห ชิบหายละ ถึงเวลาที่จะทำงานของเจ้าจริงๆแล้ว อะไรวะ โอ้โห หอคนอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษให้ผมด้วย ผมว่ามันเซ็ต เซ็ตฉากแน่ เราโดนจัดฉากแล้ว เราจะได้ มันจะได้ทำให้เราแบบว่าเข้าร่วมกับมัน โอ้ย โอ้ย ขอลองเลย อย่านะ อ่ะ จบ โอ้ย นี่เราทำงานอะไรวะเนี่ย เก็บศพคนเหรอ <coughs> ทำไมโดนตีมันจะลงใจอย่างนี้ <laughs> ขนลุกไปทั้งตัว <laughs> โอ้ย ผมจะไม่รับงานทำความสะอาดหรือว่าเก็บขยะอะไรทำนองนี้อีกแล้วนะ แต่ละอย่างนี่แหม <laughs> ผมว่าผมไปหางานอื่นทำดีกว่า งานนี้มันน่าจะ <laughs> โอ้ย เจอแต่ละอย่างเด้อ เกมนี้มันแบบว่าเน้นบิวบรรยากาศมากเลย ไม่ค่อยมีฉากตุ้งแช่อะไรหรือว่าโผล่มาแบบตู้ม ให้เรากลัวแบบจังๆเป็นแบบบิวให้เรากลัวจนแบบว่าเฮ้ยขนลุกไปทั้งตัว การบิวบรรยากาศนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยอะในเกมผีหรือว่าหนังผีอะไรเงี้ย มันจะน่ากลัวกว่าแบบตู้มตู้มตู้มอะไรเงี้ย โอเคฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย